Bitch, I wanna party like Chris Farley.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับช่อง Anything I Do นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล้องถ่ายรูปนะครับ งานที่ผมเก็บก็กล้องถ่ายรูปก็จะเป็นพวกประเภทตั้งโชว์นะครับ บางตัวก็อาจจะใช้ได้นะครับ แต่ว่าผม ไม่ test นะครับ เอามาตั้งโชว์อย่างเดียวนะครับ เราก็มาดูตัวแรกกันเลยนะครับผม ตัวแรกก็เป็นฟูจิฟิล์มนะครับ รุ่น Wavy นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ น่าจะเป็นกล้องฟิล์มนะครับผม ไม่รู้ว่าเปิดใส่ฟิล์มช่องไหนนะครับ อันนี้ก็ฝาฐานมัน หักนะครับ ล็อกไม่แน่นนะครับถ้าใส่ฐาน นี่ก็ผลิตญี่ปุ่นนะครับ มาดูด้านหน้ากันนะครับผม นี่ก็สภาพพอสวยนะครับ นี่ก็เป็นเปิดปิดนะครับ มาดูเลนตรงนี้นะครับว่ายังสวยหรือเปล่า เลนตรงนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นวันที่นะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเปิด ดูฟิล์มตรงไหนนะครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกล้องฟิล์มโพลารอยด์นะครับ รุ่น PZ 3300 AFD 3x3 ซูมนะครับผม auto focus 38 ถึง 125 มิลลิเมตร แล้วก็ซูมนะครับ อันนี้ก็ได้มาในราคา 50 บาทนะครับผม อันนี้ก็สภาพ เดี๋ยวว่าสภาพยังสวยงามนะครับ อันนี้ไม่บอกนะครับว่าผลิตตรงไหนครับ เปิดปิดก็ตรงนี้นะครับผม ที่ใส่ฐานมันนะครับ นี่ครับ ใส่ฐาน 2A นะครับ กล้องสมัยก่อน ใส่ฟิล์มตรงนี้นะผม อันนี้หาที่ใส่ฟิล์มเจอนะครับ กดตรงนี้ครับ นี่ครับ ที่ใส่ฟิล์มช่องก็ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดนะครับ แล้วปุ่มเปิด แล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้นะครับ อันนี้ตั้งน่าจะตั้งเวลา แล้วก็อันนี้เป็นโหมดวันที่นะครับ เรามาลองดูเลนในนะครับว่าเห็นไหม อ๋อไม่เห็นนะท่านผู้ชม เพราะว่า มันปิดตรงนี้อยู่นั่นเองนะครับ เปิดไม่ได้นะครับ ถ้าจะเปิดก็ต้องทำให้ตอนนี้ปิดนะครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นกล้องถ่ายรูปไหมนะครับ หรือว่ามันเป็นแค่เป็นเคสหรือว่าเป็นโมเดลนะครับ นี่ก็คือ Fuji Color Dolphin นะครับ มันกันน้ำนะครับ ดูจากทรงแล้ว Film with Lens Waterproof นะครับ Super HG น่าจะเป็นกล้องแหละครับ แต่ว่ามันไม่มีปุ่มกดอะไรครับ หรือว่าปุ่มน่าจะมีคนถอดไปแล้วไปทำอะไรนะครับ นี่ครับด้านข้างก็น่าจะเป็น วิธีใช้นะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ชิ้นนี้ก็ได้มาในราคา10 บาทนะครับ จากโกดังญี่ปุ่นนะครับผม นี่เลนมันใสมากนะครับ นี่ก็น่าจะผลิตญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เอาไว้ ถืออย่างเดียวเลยนะครับท่านผู้ชมกดอะไรไม่ได้นะครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกล้องฟิล์มยี่ห้อโคนิก้านะครับผม แล้วก็มี setup ไม่รู้เป็นรุ่นมันไหมนะครับ 80 Super Zoom ครับ โคนิก้าเลนนะครับ 40-80 ซูมนะครับผมเป็นกล้องฟิล์มนะครับ อันนี้ก็ High Power Zoom Flash High Precision Zoom Auto Focus น่าจะรุ่น Setup นะครับ อันนี้ก็มันแตกนะครับผม อันนี้มันเปิดแฟลชได้นะครับ กดตรงนี้นะครับผมถ้าจำไม่ผิด ไม่ใช่ครับท่านผู้ชม อ๋อจบกันนะครับ เปิดตรงไหนนี่ครับ เลื่อนตรงนี้ครับจำผิดปุ่มขออภัยนะครับ มันก็ให้แฟลชขึ้นมานะครับ ดูใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดแฟลชนะครับ เรามาดูเลนนะครับว่ามันยังใสอยู่หรือเปล่า อันนี้มันไม่ค่อยใสแล้วนะครับ อันนี้มันยังติดจออยู่เลยนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่ามันเป็นลายอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันเหมือนมันมีแบตอยู่เลยนะครับนี่ มันยังขึ้นจอนะครับ แต่ว่ากดอะไรไม่ได้นะครับ เรามาดูด้านในช่องใส่ฟิล์มกันเลยนะครับ นี่ครับมันยังมีฟิล์มเหลืออยู่นะครับ ตั้งแต่ซื้อมามันเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าถอดไงครับ ผมไม่มีความรู้เรื่องกล้องนะครับ ตัวนี้ก็ได้มาในราคา 75 บาทนะครับผม เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะสภาพร้ายที่สุดแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับชิ้นนี้กล้องตัวนี้ก็ได้มา 10 บาทครับ ดูจากทรงแล้วมันเหมือนเป็นกล้องแนวตั้งเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้สีมันไม่เท่ากันนะครับ ยี่ห้อ BenQ นะครับ DC 1500 นะครับ อันนี้ก็เขียนว่า F เท่ากับ 10.00 มิลลิเมตรนะครับ macro lens นะครับ อันนี้ก็มีชิ้นส่วนหายไปนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกล้องดิจิตอลนะครับ มีจอแบบนี้นะครับ ดูเลนกันนะครับ เลนก็ขึ้นฝ้าหมดแล้วนะครับ ขึ้นฝุ่นนะครับ ไอ้ตัวนี้น่าจะชาร์จแบตนะครับ เพราะว่ามีนี่นะครับ นี่ครับ มีรูน่าจะเอาไว้ชาร์จแบตนะครับ เราก็ไปดูตัวสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยนะครับ ตัวสุดท้ายของคลิปนี้ก็ตัวใหญ่ที่สุดของคลิปนี้แล้วนะครับ มันเป็นกล้อง Sharp นะครับ View Cam Hi-Fi Monaural VLE 73 นะครับ นี่ครับ Made in Japan ชัดเจนนะครับ ด้านใต้ก็มันเป็นแบตแล้วก็เอาไว้เสียบกับปลั๊กนะครับ มันมีนะครับ แต่ว่าผมถอดออกนะครับ ไม่รู้ว่าไปตั้งไหนนะครับ เลยก็ไม่เอามาโชว์นะครับ หาไม่เจอนะครับ นี่ก็มีสายคล้องพร้อมเลยนะครับ ดูด้านบนนะครับ วันนี้ก็เอาไว้เปิดเลนนะครับ ตัวนี้มันน่าจะเป็นกล้องแบบพวกสำนักงานใช้นะครับ แบบประจำที่นะครับ หรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับด้านหลังน่าจะเป็นดิจิตอลนะครับ ก็ดิจิตอลนะครับไม่มีจอแบบนี้ นี่ก็เอาไว้ใส่มือแบบนี้นะครับ อันนี้ก็หมุนได้นะครับ นี่เอาไว้ถ่ายตัวเองนะครับ เซลฟี่ครับ ตัวนี้ก็แพงสุดในคลิปนี้แล้วนะครับ ราคา150 บาทนะครับ ขอลดก็เขาไม่ลดแล้วนะครับตัวนี้ ตอนนั้นขอไป100เขาไม่ให้ครับ เขาบอกขอ105ครับ คนมันชอบก็เอานะครับผม Sharp นะครับ ไม่ค่อยจะเจออะไรนะครับ กล้อง Sharp ในตลาดที่ผมเดินๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับการรีวิวกล้องถ่ายรูปก็เป็นงานตั้งโชว์ของผมนะครับ หรือว่าเป็นพร็อพถ่ายรูปหรือว่าเป็นอะไรของช่างๆได้นะครับ คลิปนี้ก็มีทั้งหมด6ตัวนะครับ ตัวที่แพงสุดก็ตัวใหญ่นะครับ ก็มียี่ห้อ Sharp Fuji Polaroid นะครับ แล้วก็ Konica นะครับ แล้วก็อันนี้ไม่ทราบยี่ห้อ มันมีครับยี่ห้อเป็นคิวครับ ยี่ห้อมันเรียกยากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ